็อยู่ในช่วงของอำเภอน่าจะเป็นนครไทยสีเนาะตากฟ้านาครไทยสีาาอ,สอพี่นุมาบอกตากฟ้านาครไทยสีถนนยังหน้าปั่นอยู่หน้าปัน่นเมื่อก่อนเส้นนี้เส้นนี้คือที่ไปบ้านไปนาครับตรงนี้ไปบ้านไปนาบ้านไปนาอยู่ฝั่งทางโน้นขวามือบ้านไปนาปีห้าสี่แถวนี้ ท่วมครับขนาถนนสูงก็ท่วมอยู่นะปี54ท่วมพัดในระดับน้ำเห็นไหมครับที่เสาไฟไเบิร์ดดูดิที่เสาไฟขึ้นไปเลยครับอันนั่นที่เสาไฟอะฮะยังเห็นระดับน้ําอยู่ปี54 <laughs> เพราะว่าแถวนี้สูงแล้วก็ยังท่วมอยู่เลยแต่ปีนี้เขาบอกว่าสบายเอาอยู่ปีนี้เอาอยู่ก็วพวกมันเองมันจะเอามาอยู่อะ <laughs> เอาดิแล้วก็แก้งเขาอะ <laughs>

เห็นอันที่มันต่ำใช่ไหมจันใช่มันที่ลุ่มเหมือนกับไออไอทะเลสาบพีโลกอ่ะอ๋อพรมพิมายโอ้ยปตาโมกบางๆท่วมทุกปีอยู่แล้วกับบรรยากาศก็ดูสวยอยู่นะครับแล้วดูน้กหลังมันจะท่วมอยู่แล้วตรงเนี้ยใช่เหมือนกับบางละกํไเลพี่โลกอ่ะท่วมทุกปีอยู่แล้วอ๋อเขาที่ท่วหนักเพรว่าไอถนนมันเป็นในตาโมกใช่ถนนอะไรจ่ะตรงนน้นอ่ะ ออ๋มันก็นเหมือนมันก็เหมือนลานตวาดฟ้าที่ทำถนนแบบนี้ทำถนนกั้นน้ำอ่ะกับอ๋อใสมานะ ที่ไหนครับห,สหบ50สิโลเลยเหรอหโอ้50ปั่นไปยังไงกัน50เนี่ยถามจริงถนนดมนนีมันเป็นถนนสำหรับจักรยานอย่างเดียวเลยโอ้โอห50กิโลเลยโอ้เ,อเราเราได้ไปนั่งกินก,กาแฟ,ราฟรตรงไหนกันเปล่าแล้วเ,เจอคนปั่นไหม กลา่อกลับาตงโอเรอกากลับาจิบกาแริมหากนทะเลดีโห่ลมมาจะลงั้หน่อยฟักเดอโห่แดดมาลงไม่ได้เเรากลับกี่โมงกันอ่ะเอ้ามาเยอมากเลยทอดแหันขึ้นมายังไงอ่ะปลาอย่างดี้นะจั เล่อามาทอดใช่ปะ่ะโอ้ปลาเห็ดโคนมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะโอ้มนเล่นน้ำมันเล่นน้ำมันน้ำตื้นตลอเนี่ยอ๋อปลาเห็ดโคน โอเคเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทริปเนี่ยทริปก่อนปีใหม่ก็ไปที่สวนพึ่งเดี๋ยวเอาจารย์อาจารย์ดูเลยเอาไล่ยุทธนาหรือตรงไหนก็ได้ที่ไปเอารถไปจอดแล้วก,กางเต็นท์ข้างรถนะอะรถจอดได้อะรถจอดได้เดี๋ยวพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตโอเคแล้วนะพี่เบิร์ตโอเคพี่นุมาโอเคโอ้รับสมัครซุปเปอร์โครงสร้างโอ้อันนี้เป็นบริษัทอะไรเนี่ย Ồ, thầm ra là rồi Ồ, Ôi, b้าน này nó thi dỡ là lại Lảnh này. Thì,